สวัสดีครับชาว Match Talk อยู่กับผมนัทอาร์เซนัสนะครับผมโอเควันนี้เป็นวันเสาร์ที่ เจ็ด เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับผมสามคู่ในดวงใจของผมมีคู่ไหนกันบ้างครับแต่ว่าวันนี้เราก็จะมีไลฟ์กันสองรอบนะครับตั้งแต่สามโมงเย็นแล้วก็หกโมงเย็นนั้นใครที่ต้องการจะพูดคุยกับผมนะครับผมก็อย่าลืมนัดแปดแปดกันได้นะครับผมเริ่มต้นทีมในดวงใจของผมคู่ในดวงใจของผมวันนี้คงจะหนีไม่พ้นคู่แรกครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกันกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับแมนยูตอนนี้อันดับสี่ครับผมมาเงียบๆแต่ว่ากำลังจะติด top four ไปเล่นใน ยู ซี แอล แล้วแต่ว่าอย่าพึ่งครับเพราะว่ายังมีโปรแกรมให้เล่นกันอีกตั้งสิบสี่เกมนะครับแต่ว่าตอนนี้สามเกมหลังสุดนี่คือชนะรวดเลยโอ้โหชนะทั้งแมนซิตี้อาร์เซนอลแล้วก็ล่าสุดนะครับผมก็เฟอร์กี้ไทม์มาแซงฟูลแลมในช่วงทดบาดเจ็บอีกฝั่งของสเปอร์ครับแหมผลงานโดยรวมไม่ได้ดีอะไรมากแต่ว่าในที่ผ่านมาครับพวกเขาก็ตามไล่ตีเสมอแมนซิตี้ สองสอง แฟนบอลทีมสีแดงยิ้มกันยกใหญ่เลยครับแต่ว่านัดนี้ก็มองกันว่ามันคงจะไม่ได้เป็นเรื่องที่ง่ายกันเลยครับเพราะว่าสถิติหกเกมหลังสุดนะปรากฏว่าสเปอร์ชนะสี่เสมอสองนะครับนี่คือการเจอกันหกเกมของทั้งสองทีมแล้วนัดล่าสุดที่บ้านของยูไนเต็ดเนี่ยก็คือทางฝั่งของยูไนเต็ดนะครับโดนสเปอร์บุกมาถล่มสามประตูต่อศูนย์แต่มันคนละวันกันเว้ยใช่ไหมนัดนี้นะครับแมนยูตัวผู้เล่นค่อนข้างครบชุดแน่นอนนะครับแล้วก็ความมั่นใจมาแบบเต็มเปี่ยมแถมได้เล่นในบ้านอีกด้วยมองดูแล้วเนี่ยยังไงนะครับผมยูไนเต็ดก็มีโอกาสกับการที่จะชนะมากเหลือเกินครับแล้วยิ่งโปรแกรมในบ้านนัดล่าสุดนะครับผมของแมนยูนะครับก็คือการเปิดบ้านเอาชนะฟูลแลม สามสอง ในเฟอร์กี้ไทม์ส่วนเกมเยือนนัดล่าสุดของสเปอร์นะครับโอเคเป็นเกม ยู ซี แอล พวกเขาอาจจะบุกไปชนะแฟรงก์เฟิร์ตก็ได้แต่ถ้าพูดถึงเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ปรากฏว่าพวกเขาบุกไปเสมอกันกับเบอร์ลี่ทีมท้ายตาราง สองสอง ดังนั้นณเวลานี้ผีแดงดูมีโอกาสมีความได้เปรียบมากกว่าเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับรายงานของทั้งสองทีมในเวลานี้นั้นไม่มีใครเจ็บเพิ่มกันแต่อย่างใดแต่ว่าฝั่งของสเปอร์เจ็บหนักมากนะครับทำให้มีปัญหาในเรื่องของการจัดทัพกันพอสมควรครับสิบเอ็ดรายชื่อนักเตะของทั้งสองทีมนะครับแมนยูมาเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโกเป็นเซนแลมเมนส์เหมือนเดิมนะครับผมสี่กองหลังครับดิโอโกดาโลแฮร์รี่แม็กไกวร์ลิซันโดมาร์ติเนสแล้วก็ลุคชอมิดฟิลด์คู่กลางเนี่ยคาเซมิโร่แล้วก็คอบบี้ไมนูนะครับผมตัวรุกในบอลสามคนก็จะมีทั้งอามัดบรูโน่เฟอร์นันส์แล้วก็มาติอุสคุนยาหน้าเป้าไบรอันเอ็มมิวโมในรายของสเปอร์ทีมเยือนโอ้โหนักเตะเจ็บหนักเยอะมากนะครับส่งผลต่อเรื่องของการจัดทัพกันพอสมควรสเปอร์ครับน่าจะมาในระบบของ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับโกก็จะเป็นกูลิเอลโมวิคาริโอครับสามกองหลังครับจะมีเจ้าบาลินยาคริสเตียนโรเมโรมิกกี้ฟันเดอร์เฟนครับมิดฟิลด์จะมีทั้งอาชีเกย์คอนเนอร์กาลาเกอร์ปาเป้ซาแล้วก็เดนซินี่อูโดกี้ครับตัวรุกก็จะมีทั้งวิลสันโอเดบอตแล้วก็ชาบี้ไซมอนครับหน้าเป้าจะเป็นโดมินิกโซลันเก้ครับแม้ว่าสเปอร์จะทำได้ดีกับเกมที่พวกเขาตามตีเสมอทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแต่แมนยูตอนนี้ อะไรก็ฉุดไม่อยู่จริงๆโดยเฉพาะเรื่องของความมั่นใจแล้วก็แท็กติกต่างๆที่หลากหลายมากขึ้นนะครับก็มองว่าวันนี้ยูไนเต็ดก็น่าจะชนะได้ในสกอร์สองลูกนั่นเองนะครับคู่ต่อไปเป็นบอร์นมัธเปิดบ้านเจอกันกับแอสตันวิลล่าครับการเจอกันของทั้งสองทีมหกเกมหลังสุดเป็นวิลล่าบุกมาชนะทั้งหมดเลยนะครับผมเป็นวิลล่าชนะสี่แล้วก็เสมอกันสองแล้วก็เกมล่าสุดที่บ้านของบอร์นมัธวิลล่าก็บุกมาเชือดด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ปัจจุบันวิลล่านั้นอยู่อันดับสามตามหลังจ่าฝูงอยู่เจ็ดแต้มส่วนบอร์นมัธอยู่ที่อันดับสิบสองครับมีอยู่สามสิบสามคะแนนนะครับในทรงรวมๆแล้วเนี่ยนะครับบอร์นมัธคือทีมที่ไม่ยอมแพ้แล้วก็มีวิธีการเล่นที่ค่อนข้างหลากหลายทีเดียวนะครับต่อให้วิลล่าจะสามารถทำประตูขึ้นมาได้สุดท้ายก็มองว่าตัวของบอร์นมัธก็จะพยายามไล่ตีตื้นขึ้นมานะครับคู่นี้โอกาสในการจบลงด้วยผลเสมอค่อนข้างสูงทีเดียวแต่ผมมองว่าวิลล่านั้นน่าจะบุกเฉือนได้แบบสนุกกันเลยครับสุดท้ายครับก็เป็นวูฟครับทีมรั้งบ๊วยเจอกันกับเชลซีทีมอันดับห้าในปัจจุบันครับเชลซีเพิ่งกระเด็นตกรอบฟุตบอลคาราบาวครับนัดกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของโอกาสในการจบอันดับไปเล่นในศึก ยู ซี แอล พวกเขายังคงมีความเป็นได้อย่างสูงครับส่วนของวูฟนะครับทรงตอนนี้โอกาสตกชั้นสูงมากๆอยู่แล้วนะครับพร้อมกับเชลซีที่กำลังโมโหโกรธากับการตกรอบในศึกฟุตบอลคาราบาวครับก็น่าจะยิงสลุดใส่วูฟแบบกระจัดกระจายกันเลยครับมองว่าเกมคู่นี้นะครับตัวของเชลซีจะบุกมายิงวูฟมากกว่าสองประตูครับดังนั้นสรุปแล้วสามคู่ในใจของผมนะครับก็จะมีหนึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสองผมไปอยู่ฝั่งของวิลล่าครับแล้วก็สามอยู่ที่คู่ของเชลซีนะครับคิดเห็นยังไงก็ลองพิจารณาดูครับแต่สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็โชคดีในค่ำคืนนี้ครับ